Hi student, welcome to learn Clip Science Grade sixนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับผลของแรงไฟฟ้านะคะ Effect of Electric Force นั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมารีวิวรีวิว again นะคะ การเกิดแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน มีทั้งแรงดึงดูดแล้วก็แรงผลักนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่เกิดแรงไฟฟ้าวัตถุจะเป็นกลางนะคะ เราไปดูการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันกันเลยนะคะ คือ ภาพแรกก็คือการสวมเสื้อนะคะ เวลานักเรียนสวมเสื้อในฤดูหนาวเนี่ย ผ้าเนี่ยจะดูดติดกับตัวเราได้ง่าย เพราะว่าอากาศความชื้นค่อนข้างน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ การลูบหัวแมวนะคะ หลายๆ ครั้งบ่อยๆนะคะ ขนของแมวก็จะทำไมคะนักเรียนติดกับมือเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การหวีผมนะคะ เมื่อหวีผมหลายๆ ครั้งเนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้นะคะ แรงไฟฟ้าสถิตนะคะ เส้นผมของนักเรียนเนี่ยก็จะติดหวีนะคะลอยขึ้นติดหวีไปนะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าครูเคยพูดแล้วเนาะเรามารีวิวกับเกณฑ์เนาะนะคะก็คือความชื้นนะคะ ประเภทของวัสดุระยะเวลาที่ใช้ในการขัดถูวัสดุนั่นเองนะคะ ถ้ามีความชื้นมากนะ ก็จะเกิดแรงไฟฟ้าได้ยากนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่ายก็เช่นพลาสติก แก้วแล้วก็ยางนะคะ ระยะเวลาในการขัดถูของนักเรียนนะคะ ต้องขัดถูหลายๆ ครั้งนะคะ เพื่อให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นนะ เรามาดูกิจกรรมใหม่กันเลยนะคะ ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการขัดถูนะคะ จากวัสดุสองชิ้นนะ ก็คือให้นักเรียนเตรียมลูกโป่งสองใบนะคะ แล้วก็ผ้าแห้งนะ เราไปดูขั้นตอนกันเลยของกิจกรรมนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้างนะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เป่าลูกโป่งสองใบ นะคะ เป่าลูกโป่งนะคะ มัดให้ มัดให้ดีนะคะ ไม่ให้ ลมออก แล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะ ถูนะคะ ก็คือใบที่หนึ่งและใบที่สองนะคะ ใช้ผ้าแห้งถูด้านในเหมือนกัน นะคะ แล้วพอถูเสร็จแล้วคะนักเรียน แล้วก็เอาลูกโป่งด้านถูกันเนี่ยมาใกล้กันสังเกตผลนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ อ นักเรียนใช้มือที่แห้งนะคะ มือที่แห้งเลยนะคะ ถูลูกโป่งใบที่หนึ่งนะคะ ถูหลายๆ ครั้ง แล้วก็ใบที่สองเนี่ยถูด้วยผ้าแห้งนะคะ แล้วนำด้านที่ถูทั้งสองใบเนี่ยมาใกล้ชิดกันนะคะ สังเกตผลว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เมื่อนักเรียน นะคะทำการทดลองแล้วนะคะ เรามาดูผลที่ได้กันเลยนะคะ ผลที่ได้นะคะ การขัดถูวัสดุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกันเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน เกิดแรงผลักกันนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนถูนะคะ ลูกโป่งด้วยวัสดุชนิดเดียวกัน จะทำให้เกิด ประจุบวกนะคะ เมื่อประจุเดียวกันจะทำให้เกิดแรงผลักกันนะคะนักเรียน ต่อไปเลยนะคะ การขัดถูวัสดุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งต่างกันเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิด ต่างกันอ่ะ ต่างชนิดกันนะคะ จะทำให้เกิดแรงดึงดูดกันก็คือ เมื่อถูด้วยมือที่แห้งนะนักเรียนจะทำให้เกิดประจุบวกนะคะ เมื่อ ถูด้วยผ้าจะทำให้เกิดประจุลบนะคะทำให้เกิดแรงดึงดูดกันนั่นเอง ประจุต่างกันนะคะ ก็มาช่วยกันสรุปได้ว่ายังไงคะนักเรียน สรุปผลได้ว่าถ้าเราขัดถูวัสดุชนิดเดียวกัน ด้วยสิ่งเดียวกันจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันนะคะ เกิดแรงผลักกันระหว่างประจุนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนนะคะขัดถูวัสดุชนิดเดียวกันต่างชนิดกันนะคะ จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าต่างชนิดกัน ซึ่งทำให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างประจุนั่นเองนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำที่บ้านดูนะคะ แล้วก็ช่วยกันบันทึกผลนะคะ ครูก็ขอฝากนะคะให้นักเรียนนะคะ ทบทวนใบงาน ทบทวนหนังสือนะคะ อ่านหลายๆรอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะออกไปด้านนอกนะคะ สวมแมสนะคะ ไม่ว่าไปที่ไหนสวมแมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์นะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ Take care yourself นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่นะคะ Goodbye ค่ะ student.